ตายไปช่วยบอก
มันลงไปข้างล่างแล้ว เส้นดินเส้นดินขับไปทางเบลบนเส้นดินขับไปทางเบลบน
ไปตามสุด
ปล่อยปล่อยให้ไหมโอเค
ออกตู้หน่อยได้ไหม
พูดหน่อย
ที่ไหน
อยู่ไอ้ไอ้เบิกเรือเบิกเรือข้างล่างอะพี่
อยู่ตรงไหน
รับแล้วพี่จ่ายมีคนรับแล้ว
เบิกเรือบ้านดู
บ้านเราเหรอโย
มึงทำอะไรเนี่ยมึงไล่
โหมึงรอเอ้ยฟังก่อนมึงรอมัน เดี๋ยวอีพีจะปิดแล้วได้สองเคสได้สองเคสได้สองเคส
ไม่ไอ้เหี้ยเมื่อกี้
รถฮอแท็กนะสุสานชักนมกับตำรวจสองคัน
ทหารป้อมทหารเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ตำรวจสามเจ็ดนะ
กลับมา อี เอ็ม พี ใช่ไหมเคสามสองหนึ่ง
กลับมากลับ
อ่าโอเคกลับมา อี เอ็ม พี นะกลับมารวม อี พี กลับรวม อี พี
จกปูนจกปูนท่าเรือพี่เลส
มันตีตำรวจนะมันจะตีตำรวจนะ
ใช่ใช่ไอ้ลูกใหญ่
ไปฆ่าตำรวจมีคันมาคันนึงนะไอ้รถเฟอร์เฟอร์ขาวอ่ะ
ไงมึงจะฆ่าตำรวจปะมึงจะฆ่าตำรวจปะล่ะ
มันมันไม่ได้ห่อ
ตัดสินใจเลยถ้าจะทำอ่ะ
สองเลยเหรอ ไม่ไม่มันไม่ได้ห่อมันมึงห่อกี่เคสอ่ะ
เคสเดียว
เคสเดียวแล้วทำไม
หัวแดงเคสเดียว
ไม่แล้วทำไมมันขึ้นรถตำรวจได้สองคนอ่ะ
คนนั้นมาช่วยเพื่อนนะ
ช่วยอ่ะมันตีมันขึ้นไม่ได้
ก็บอกดิ
ผมได้ไหมเยอะนะ
ข้างเรเบลเพื่อนมาข้างเรเบล
ข้างเรเบลมีอะไรพี่เลส
ไม่
เราส่งออกได้เลย
ไม่ถ้าตรงนี้มึงฆ่าตำรวจได้ห้าคนมึงได้สอง
ตัดสินใจเลยถ้ามึงจะเอาอ่ะ
พี่เคเขาจะเล่นไงพี่เคพูดว่า อี พี อ่ะ
ไอ้ตำรวจมันมาเว้ย
กูกะจะได้เล่นเว้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ตำรวจจะมาทางนี้อ่ะ
แต่เมื่อกี้ยังไง
เฮ้ยเพื่อนฆ่าแล้วเพื่อนฆ่าแล้วยิงเลี้ยงดิ
กว่าเคสตับกว่าเคสติดสิบกว่าเคส
ใครก็ได้ตอบพี่หวังด้วยตอบพี่หวังด้วยอัปเดตพี่หวังด้วย
ไอ้พี่หวังเราเราอุ้มอยู่เยอะเหมือนกันตอนเนี้ย
ที่เราอุ้มอยู่เยอะอุ้มเยอะกว่ามันนะพี่ตอนเนี้ย ใครทหาร
พี่วจี
เพื่อนยิงแล้วเหรอวะ
นับหัวคนนึง
มาช่วยเพื่อนหน่อยดิใครทหารมาช่วยเพื่อนหน่อยดิ
ออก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 
มาไอ้เหี้ยแต่เพื่อนเล่นแล้วนะมึงจะปล่อยเพื่อนโดนจับเหรอ
คนเดียวเคแล้วมัน
ตัวสี่คนเองเพื่อนรถก็ไม่อยู่ นาโนปัดมือไม่ได้แทงยังได้เลย
เอาไงอ่ะ
เล่นดิมึงอยู่ไหมเนี่ย
นี่กำลังไปกำลังไป
ไม่มีรถเลยเพื่อนมีแต่ออนฟุตเนี่ย เล่นดิ
โยมีโทรศัพท์ป่ะหรือไม่มีเลย
ไม่มีผมอยู่เนี่ย
ปัดนาโนทำมาเล่นไอ้เหี้ย
หน้าสภาวัดแล้วพี่เลสวิ่งมา
เราตายสองแล้วเลย
มาหน่อยใครว่า
เฮ้ยมาย่านมันมาย่านมาบนรถจับมาหน่อย
เออมาคันเดียวไอ้ตัดจากกระเติร์กไอ้เหี้ยเกียร์นี้หมด
พี่พี่
ตำรวจก่อนจะได้ไม่มั่ว
อี พี ดิวาง อี พี ดิวาง อี พี ดิ
ตำรวจมาเพิ่มนะมาเพิ่มนะบอกแล้วนะ
ไปเพิ่มไหมพี่
อี พี นะผมวาง อี พี นะพี่วาง อี พี นะ เนี่ยนะ
กดมามาสองพันเองเนี่ย มึงฟังนะมึงได้ศพมันมึงวิ่งเอาศพมันออกนะเพื่อน ไม่ต้องสูงสุดขนาดนั้นนะเพื่อน
มาเยอะนะตำรวจมาเยอะมันมันอยู่ไหนอะ
ข้างหน้ามาอีกสอง
เฮ้ยมันยิงฟรีบนเขาเพื่อนบนเขา บนเขาคอบอ่ะย่ามันมายิงนาโนเราฟรีเลยนะเว้ย
ได้ยินกูยังกลางไฟอ่ะกูถามว่ามึงเจอมันหรือยังถ้าไม่เจอมึงแค่ออก
เจอเจอเจอออกออกออก
ย่านมันยิงฟรี ขึ้นขึ้นขึ้นเร็ว
ตำรวจยิงไม่หยุดเลย
ย่ามันมายิงฟรีแล้วนะเว้ยข้างข้างค่ายทหารอ่ะ
ไปพี่ผมไปพี่ผมไป
ไม่ปืนปืนบนรถคนอื่นมึงมาเอามาหน่อยได้ไหมข้างข้างข้างค่ายทหารอ่ะทางเข้าอ่ะ รถมันมายิงฟรีรัวเลยเว้ย
เฮ้ยมาในพาวค่ายทหารหน่อยในพาวค่ายทหารเนี่ยมึงจะเอาตัวหลุดไหมเนี่ย
ออกไม่ได้นะออกไม่ได้
มึงออกให้ได้ตอนนี้จะบอกได้ขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ได้มันออกไม่ได้
ยางแตกยางแตก
เอาพี่มายัง
หาโชว์เพื่อนหน่อยดิเพื่อนมีนาโนอ่ะ กดยัง
รอบหลังแค่ไปเลยแบบ ออกได้แล้วนะ
มันลงในเผา
ออกไม่ได้นะ
มามา
คนกี่คนตอนนี้ที่ออกไม่ได้อ่ะ
เหลือผมคนเดียว
มารับได้ดิบนเขาบนเขาสีเทาก็มันนะ สีเทาก็มันนะยอดสีเทา
กลัวละ
มาได้ยังกูจะพัง
มันจะดับแล้วนะมันจะดับแล้วนะพาวค่ายทหาร
นี่ในพาวเลยนะ
มันไม่สามพันนะไม่ มันมาแล้วโดนหัว
อาจจะไฟใหญ่นะเว้ย
ไม้หมดที่ค่ายทหารนะไม้หมดที่พาค่ายทหารอ่ะ มันจะเผารถ
ทางเข้าสะพานเด็กโดนตลอดเยอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค้างอะเดี๋ยวใครอุ้มอยู่
เอ็มพีไหม
อุ้มเหลือสิบห้าเลย
มันจะเผารถมันจะเผารถที่เผาอ่ะยิงมาหน่อย
หัวแดงหัวแดงเผารถพี่หัวแดงเผารถ
ยิงเว้นเลย
โอ้ย
เอาเลยเฮีย
หน้าข้างหน้าเนี่ยอยู่ตรงป้อมเนี่ย ขับเลี้ยวกลับไปแล้ว เห็นไหม
น้ำมันออกนะเห็นไหมน่ะ
นะมันจะออกนะแม็กขาวอ่ะเออตรงเนี้ยแหละสองคันเลยไอ้เค
โอ้ย
ฟังมึงรีบมารีบออกมาต้องมาทำไปเรียกคนถึงโยอยู่ว่าโย
มันต้องมานะเว้ยมันมาหมดเลยนะเว้ยมันมาหมดเลยนะเว้ย
มันลงแล้วนะพี่มันลงแล้วนะ
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
เพื่อนโดนซ้ำเพื่อนโดนซ้ำตรงตรงเท้าพี่เพื่อนโดนซ้ำตรงเท้า
มามามาพาให้หมดเลยในวอ
มึงฟังนะไม่ได้แล้วเยอะมึงไม่ได้มันหายเลยนะ
พี่อยู่ตรงไหนพี่จะรับ
เข้าได้แล้วเข้าได้แล้วไม่มันมีพีดักหน้านี้ไง
กลับมาเพื่อนกลับมาก
โดนซ้ำละ
มาเล่นหน่อย
โอ้ยสัตว์ ดึงเพื่อนหน่อยดิตรงเผา
โตมาวงนอกคนนึงได้ปะ
โอ้
ไอปีเตอร์
โหเหี้ย
ออกค่ายทหารมาตรงเข้ามาข้างในได้ปะมีตัวนึง
มึงมาเล่นตรงพาวหน่อย
เล่นออกมา
เอาศพออกไปเอาศพออกไป
รถอะปืนปืนอยู่บนรถอะปืนปืนมันอยู่ที่อ่ะหัวใต้รถสีดำอะ
ตายสองตายสอง
สีดำอะ
ไอเคไอเค
ไฟใหญ่เพื่อนต้องมาเพื่อนไฟใหญ่
กวางบ้านกวางบ้านพี่กวางบ้านออกหน่อยได้ป่ะกวางบ้านกวางบ้านนะตรงเนี้ย
กระสุนไม่มี
หัวดำหัวดำ
ออกไอเคทางออกคนนึงมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
เดี๋ยวนี้พี่จูอยู่ยิงหน่อย
เต็มเลยมารอรับเพื่อนเนี่ย
ฮัลโหลแคสอะทางคุกอะ
รับเสร็จแล้วมาแหก
แม็กแม็กแม็กมึงมึงจอดริมริมริมผนังหน่อยแม็กจอดริมผนังหน่อย
ตกตรงเท้า
ชุบอยู่
ฮัลโหลพี่เคสสองนาทีไปเลยไหม
ปืนปืนปืน
ทำคูแวสัตว์
ยิงไอ้ตีหน่อย
เอาสว่างหน่อยเอาสว่างหน่อย
ไอ้เหี้ยลบเล่นลบเล่น
อยู่ไหนอยู่ไหน
ลบเล่นพี่มุจิลบลบ
จุบมันชูเพื่อนปีตรงเท้าตัว
บิ๊กบุ๊โกบิ๊กบุ๊โก
ทำคูแวสัตว์เหี้ย
แหกผมด้วยแหก
อยู่ตรงส่วนไหนของกูพี่ผมมาคุมเนี่ย
มันจะปีนข้างหลัง
กลับไปเล่นในบ้านกลับไปเล่นบ้าน
เติมเพื่อน
ตบไปหลังคาตบไปหลังคาตบไปหลังคาควายอะไรสัตว์ไม้เดียวไอ้น้องไอ้ควาย
เอาศพขึ้นหลังคาฟังกูเอาศพขึ้นหลังคาค่ายทหารให้หมด
มามาเห็นไหมเห็นไหมสามคน
เอาศพไปขึ้นหลังคาค่ายทหารให้หมดฟังกู
ศพขึ้นหลังคา
เอาศพขึ้นหลังคาแล้วควักปืนยิงให้เพื่อน
หน่อยฝั่งคิวหน่อยฝั่งคิวหน่อย
หลังคาขวาหลังคาขวา
เฮ้ย
ขึ้นหน่อย
ฟังอย่าอย่าตกใจไอ้ตัดตบไม่ต้องทิ้งนะมันจะออกแล้ว
เดี๋ยวไปข้างนอก
หลบขึ้นหลังคาฝั่งนี้นะเพื่อนฝั่งคิวหน่อยเห็นปะ
เห็นป่ะเห็นป่ะเนี่ย
คนนึงเด็กลงซ้ำคนนึง
มันอยู่บนรถพี่บอส
ลงซ้ำ
พี่รอพี่รออยู่
ไอเคกูไม่มีเพนเคกูไม่มีเพน
อ่าไปไอ้เปามึงกดให้เพื่อนนะเปา
มันนี่มันไม่มี
เอากดให้เพื่อนเอา
ได้
ตรงนู้นมึงยิงได้ป่ะมุมนู้นอ่ะ
ได้กี่ศพ
มาสั่งถอนนะมาถอนนะ
บนหลังคาห้าศพนะบนหลังคาห้าศพเท่าไหร่
แล้วมันโดนแล้วรอบนี้มันโดนแล้ว
หลังคาหกแปดประมาณแปดเก้าเก้าประมาณเก้าพี่สิบศพอะ
อืมไม่เขา
สิบศพสิบศพ
เขาเล่นลี่เธอเขาเขาก็ด่ามันไงเขาเล่นลี่เขาไม่ไม่ใช่อย่างนั้น
นะตอนนี้ตำรวจ
อย่าเพิ่งห่ออย่าเพิ่งห่อตำรวจอยู่ตำรวจมันดักอยู่หน้าห้องอย่าเพิ่งห่อ ควยอย่างกากไอ้สัตว์ศูนย์รวมตัวกากเลยควยกี่เจนกี่เจนก็โดนกูตีแตกไอ้ควยสัตว์ไอ้หน้าเฮียไอ้ควยสัตว์เฮียแกงไก่ควยศูนย์รวมตัวกากไอ้ควยเฮีย ไอ้สัตว์กี่เจนกี่เจนก็แตกเหมือนเดิมไอ้ควยสัตว์เลี้ยตีนกูทุกเจนไอ้ควยเฮียกากไอ้สัตว์
ตายละ
ไม่ที่เหลือเพื่อน
สอบยัง
ไอ้วงก็ตามที่มึงยังไม่มาตรงเนี้ยมันจะตามนแล้วมาเตรียมอุ้มเพื่อนมาไอ้สัตว์กูบอกแล้วเกมเนี้ยมึงเชื่อกูเกมของเรา มาเพื่อนมามา
แพ้ไอ้เหี้ย
ใครมีห่อเหลือวะ
ใช่คนใน TikTok ไหมใช่ครับไหนไหนอ่ะ
พอมาเอากูมา เอาพี่หวัง
ไหนเขาไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่เห็นมีอะไรเลย
กูว่าสามสี่มามา
อ๋อไม่จะมาต่อดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยฮอโคเคนะอย่ามาอย่ามา
เหลือสองศพนะข้างบนหลังคาระวังหมอมันจะโฉบเอาศพนะ
หมอโฉบไม่ได้หมอโฉบไม่ได้หมอโฉบไม่ได้
บอกหมอขอปล้นบอกหมอขอปล้นบอกหมอ
ขอปล้นหมอขอปล้นได้ห้า
โอซี
แล้วคุณปู่เราหลุดนะเว้ย
ไอ้ฮัลโหลเพื่อน
เฮ้ย
เพื่อนมีเวลา
เฮ้ย
ว่างไม่ว่างอุ้ม
เฮ้ย
หยุดหยุดหยุดก่อนนะหยุดก่อนนะมึงรอเซตมึงรอ มึงรอเซตเซตที่ไปไปทำนาโนอ่ะไปไปรอเซตเซตทำนาโนกลับมาก่อน
ป้นนะอย่าป้นนะ
ห่อหนึ่งห่อหนึ่งไป
เร็ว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 
เอาห่อหนึ่งอันเพื่อน
ไม่ม่วน
เดี๋ยวโดนเหรอพี่
ไม่ไม่ไม่โดนไม่โดน
ใครไม่มี
ใครไม่มีหอ
ไม่ได้
พาว่ะตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เพื่อนตรงนี้ก่อนได้ไหม
ซ่อมรถซ่อมรถซ่อมรถ
ใคร
น้องศพผมคนนึง
ทีนี้เรามีส่งตัวเลยบนรถด้วยบนรถด้วยบนรถมี
เอ้ยไอ้เปาตรงนี้มึงเคลียร์นะ
เคลียร์แล้วเออเออ
ไม่เหิน
ไหน
มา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 เลยไปหน่อย
อืม
ขอคนนึง
ครับ
เลเวลก่อนไหม
ไม่เลยไง
เอามาเอาน้ำมาหอมเลยใช่เหรอ
ตรงพื้นตรงนี้
เฮ้ยเขาเหินเออเสียการ
มีเงินมึงมึงแบ่งเกลก่อนได้เปล่าตรงนั้นน่ะ
เกียวเมาพี่เกียวเมาอ่ะพี่ นี่นี่พี่อยู่ตรง ไอ แปด ไอ ดี อะไรเกียว ไอ ดี อะไร
มาเลเวลหน่อยให้หมดเลยมือว่าไปเลเวลเลยห่อแล้วมือว่างไปเลเวล
ไปเลเวลหมดเลย
ที่เหลือมือใครมือว่างไปเลเวลเลย
ไปเลเวลหมดเลยไปเลเวลหมดเลย
ช่วยเล่นปืนเลเวลหน่อยร้อยร้อยมาเลยเวลากูบอก
ไปเลเวลหมดเลยใครว่างไปเลเวลหมดเลย
ไปเลยที่เหลือห่อเลยที่เหลือห่อเออ ใครมือว่างไปเลเวลเลยไม่ต้องรอใคร กระจายมึงกระจายกันหน่อยดิมึงอย่าไปทางเดียวกันหมดดิ
เน้นปั๊มเน้นปั๊มเน้นปั๊ม
เสร็จแล้ว